จะมารีวิวกระทะนะคะ ระหว่างการเผาใช้งานพร้อมใช้และการที่ยังไม่ได้เผานะคะ รีวิวจากร้านชิดชนกเครื่องครัวค้าส่งค่ะ แล้วก็ PoomPui นะจ๊ะค่ะ เอาน้ำราดดู อันนี้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เผาแล้ว จะเป็นสีดำ ตัวนี้ยังไม่เผา จะเป็นออกสีเทาๆเงินเงินนะ มีคนถามบ่อยนะคะ ตราอะไร เอ็ม ยี่สิบแปด จ้ะ อันนี้เทสให้ดูนะคะ ตัวที่ยังไม่เผานะคะ ตัวนี้ตัวเผา ตัวนี้เผาแล้วนะคะ สังเกตน้ำ มันไม่เกาะกระทะ เห็นปะ เนี่ยเราเอาผ้าเช็ดมันก็แห้งได้เลย ตัวนี้ ตัวที่ยังไม่ได้เผา น้ำจะซึมเข้าตามเบ้านะคะ ตัวนี้ถ้าแห้งคือจะเป็นรอยสนิมขึ้นเลย
เดี๋ยวอีกสักครู่ จะมาทำให้ดู
มาต่อ อี พี สองนะคะ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เห็นไหม ตัวนี้น้ำมันยังเกาะเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าดูดีๆนะคะ เห็นไหม มันเริ่มเหลือง พี่ลองเอาอีกใบหนึ่งที่ว่ามันยังไม่โดนน้ำอ่ะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่ามัน
เผาเหรอ
ไม่ไม่ตัวที่ยังไม่เผา เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่ามันเหลืองขึ้นจริงไหม ดูอย่างนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็ดูเหลืองอยู่นะคะ อันนี้คือยังไม่แห้ง เอาใช่เช็ดชูเช็ดแค่ อ่ะ วางเทียบ อันนี้นะ เดี๋ยวจะเทียบไปดู อันเนี้ยก็คือเบ้าที่ยังไม่เผาก่อนจะโดนน้ำนะคะ อันนี้เมื่อกี้แม่ค้าราดน้ำให้ดู คือมันจะขึ้นเป็นสีสนิม อันนี้คือยังขึ้นไม่สุดนะคะ ก็เหมือนแบบว่าทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะเริ่มเหลืองละ อ่ะ ความแตกต่างนะคะ ใบนี้ใบที่ยังไม่เผา แล้วราดด้วยน้ำ จะออกเป็นสีเหลืองๆเป็นสนิมนะคะ ยิ่งถ้าเราวางไว้นานๆจะเป็นสีสนิมขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวนี้ความแตกต่างก็คือตัวนี้ยังไม่ได้ราดน้ำ ใบนี้ยังไม่เผากระทะนะคะ สังเกตนะ อันนี้ออกเทาๆเงินๆ อันนี้ออกสีเหลืองๆเริ่มเป็นสนิมแล้ว ส่วนตัวนี้คือเผา พร้อมใช้งานแล้ว เราก็แค่เช็ดน้ำออกก็คือเราใช้งานได้เลย ดูความแตกต่างนะคะ เห็นไหม ลูกค้าถามบ่อยว่าอันนี้เผากระทะหรือยังแม่ค้าเผาหรือยัง พ่อค้าได้เผากระทะไหม ดูความแตกต่างเลยจ้า ด้านนี้คือเผาพร้อมใช้งาน อันนี้คือยังไม่ได้เผานะคะ แล้วจากตัวนี้มามาถึงตัวนี้ก็คือตัวยังไม่ได้เผาแต่ว่าราดน้ำให้ดู ก็คือจะขึ้นเป็นสีแบบนี้เลย เป็นสีเหลืองๆเหมือนขึ้นสนิม แล้วถ้าเราไว้สักพักหนึ่งก็คือขึ้นเป็นสีสนิมแน่นอนจ้า จบการรีวิวจากร้านชิดชนกเครื่องครัวค้าส่งนะคะ แล้วก็ร้านแม่ค้า PoomPui นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ